ทาดา หาแล้ว
จะถึงแล้ว
เรามาวัด เฮ้ยคนเยอะอยู่นะ มะม่วงไงยำมะม่วง
อืม
เฮ้ยเราต้องไปซื้อสังฆทานก่อนไหมก่อนเข้ามา
ใช่
ข้างในไม่มีขายนะ
ใช่เหรอ
ใช่ สังฆทานอยู่ข้างนอก
ไปซื้อตรงไหน
หน้าวัดหรือเปล่า
ได้เดี๋ยวไปดู
ใช่ไหม โอ้ยไม่เห็น
เดี๋ยวเราไปซื้อสังฆทานก่อน
ลานจอดรถ
ทุกคนครับครับครับผมทุกคน <laughs> ผิดขัดขัดขัดนิดนึงครับผมคือว่าตอนนี้ ผมกับพี่น้องมาอยู่วัดครับผมทนจะพาพี่น้องมาทำบุญไหว้พระนิดนึงครับผมทุกคน
เราจะได้กรวดน้ำด้วย
ใช่
เดินเอาไม่เป็นไร
ทุกคน ทุกคนครับเดี๋ยวผมกับพี่น้อง ไปซื้อสังฆทานก่อนครับผมทุกคน
หน้าวัด
หน้าวัด ตอนแรกขี่รถไปแล้วไม่มีรถจอดก็เลยกลับมาคืน
แต่ไม่มีที่จอด ระวังรถข้างหลัง
กลับมาจอดคืน เออ มาพี่น้อง
งั้นเอาแบบไหนดี มีแบบกรอบ
ครับ
ถ้าดาเราได้สังฆทานแล้ว ซองอีกอันหนึงอยู่ไหน ซองให้กี่อัน
อันเดียว
อ๋อใส่ด้วยกัน ไปเดินนำไป ไหนว่าจะให้ป้า
อืม เอาเหรียญ
ไหนเตรียมไว้เท่าไหร่
ไม่เคยจะ10 บาท
ไหนมีไหม
<laughs> ไม่มีเหรียญ
นี่ไงนี่ไงอ่ะ
ไม่เหรียญ
ไม่เหรียญเอาเหรียญนี่ โอ้ยมี5 บาทเองมัน
อืม
ถือไว้ก่อน
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ไม่ถือไว้ก่อนมีเหรียญอยู่นี่ไง
อืม
ค่ะ ระวังนะอันนี้ สนิมเกาะ
เดี๋ยวเราเข้าไป
เดี๋ยวเราค่อยไปถวายเราจะใส่ซองไป
ด้านใน อืม
เอาตังค์ใส่ซอง
ที่รักถือกระป๋องหรือฉันถือน้ำมันหนัก
ได้คนละอันฉันได้
ได้น้ำด้วย เดี๋ยวเรารอก่อนเนาะ
มียาธาตุมี
อืม นี่น้ำดื่ม
เอาออกจากแพ็คไม่ต้องมานะเอาใส่
เดี๋ยวไปอย่างนี้เลย
สังฆทานใส่ถาดเลยครับ
อ๋อ
สังฆทานใส่ถาดเลยเอาถาดเล็กเลยครับน้ำไม่ต้องใส่นะน้ำไม่ต้องใส่ถาดนะ
เอาได้
สอบถามได้นะ ผมมองโยมอยู่แต่ผมรับโยมอยู่เมื่อกี้ สังฆทานไม่ต้องซื้อก็ได้ครับคราวหลังนะครับเช่าจากที่นี่ก็ได้นะ
อ๋อได้ได้
แล้วโยมก็จะซื้อน้ำหรือซื้ออะไรต่างหากมาก็ได้นะครับจะได้ไม่เปลืองนะครับ
ครับ ครับผม
เพราะนี่มันก็ราคาหนัก
ครับ
เพราะที่นี่ก็แล้วแต่ทำบุญเลยครับเลือกได้เลยแล้วก็แล้วแต่คิวได้เลยนะครับ
ครับ ครับผม
รอสักครู่นะครับเดี๋ยวของมาทีเดียวนะ ยกจบอธิษฐานก่อนนะครับ ยกของจบอธิษฐานก่อนนะ รอสักครู่นะครับ หรือไม่จะซื้อแบบโยมก็ได้ครับน้ำอย่างเดียวก็ได้มาถวายได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ที่เราสะดวกนะครับ วางก่อนนะเดี๋ยววางก่อนเดี๋ยวเรากล่าวคำถวายนะ โยมอยู่ฝั่งนี้ได้ไหมโยมเพื่อนั่งใช้นิดนึงโอเคครับเดี๋ยวดูระวังเราโดนนะ
ครับ
โยมอยู่ฝั่ง
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามนะครับ เดี๋ยวกล่าวคำถวายนะ อิมานิ
มา
มะยัง ภันเต
ยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
สิ่งของที่เป็นบริวาร
สิ่งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
สิ่งของที่เป็นบริวาร
สิ่งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ซึ่งนำมาแล้ว
ซึ่งนำมาแล้ว
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ตัวของข้าพเจ้า
แก่ตัวของข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวของข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวของข้าพเจ้า
อันมีบิดามารดาเป็นต้น
อันมีบิดามารดาเป็นต้น
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ มาด้วยกันนะ จับด้วยกันนะ จับด้วยกันเลย โอเคครับ เอา จับด้วยกันเลย ระวังที่ขวดน้ำ มาครับ จับต่อๆ กันเลยครับ จับต่อๆ กันเลย วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติ โย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโน จตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง เจริญพรครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับเจริญพรครับ อย่างที่ผมบอกแล้วครับต้อง ถ้าสมมติวันไหนโยมอยากถวายพระไตรใช่ไหมก็เช่าจากที่นี่ได้เลยแล้วแต่ทำบุญเหมือนกันเลยครับเจริญพรครับเงินเข้าวัดนะครับ
เนาะ ได้ ครับ
เจริญพรครับ ผมนี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
นึกว่าลืมปิดซิปเดินมา
ครับเจริญพร
อืม ใช่ไหม
เช่าได้เราไม่ลืม
เนาะวางมือเลย ตรงไหนตัวแรกตรงนู้นไหม
โทร
ต้นนั้นใหญ่แล้ว ต้นนี้ไม่ใหญ่
นี่ เราจะให้ตัง
ต้นนี้ อาที่รัก
โทรศัพท์
อืม
ให้กดให้ฉันหัวเราะ
อืม อืมให้ที่รักโกรธ อืม ขอให้เรามีแต่ความสุขความเจริญนะครับสาธุ ได้กดนะ
จริงๆดูต้นอื่นสวยๆดูต้นนี้
เนาะ อันนี้มันไม่สดชื่น
เติมน้ำให้แล้วให้สดชื่น
เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลา
เฮ้ยเดี๋ยวเราไหว้พระก่อน
เดี๋ยวไหว้พระก่อนด้วย อืม อืม ผมคือ
กลัวกระเป๋าลูก
อืม อืม มันไง
แผ่นแปะทองเธออยู่ไหน
นี่
ไป
ทองที่ว่า
อยู่แหละ
อืม
แล้วติดยัง
ยัง ติดแล้ว อ้าว ท้องติดมือ
โยนถวายได้ไหมครับโยนถวายก่อนแล้วผมจะฉันเพลแล้วครับมัน11:30แล้วครับ ครับ มาแล้วเหรอเอ๊ะผมไม่ฉันเลย น่าจะมีรับนะ
ไหนๆมาเรามีเหรียญมาด้วย
อืม
เราจะมาใส่ นมัสการพระพุทธบาท มาเรามีเหรียญเอาเหรียญมาถือก่อนนู่นมีคาถาไม่เหรียญไอ้นี่เราเอามา
อ๋อ หมดเลยนะ
ใช่ ไม่ต้องใส่พานหรอโอ้ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่พาน
ทั้งเรียนบาทไปด้วย
ใช่ทั้งหมดเลยแบ่งกันแบ่งกัน
อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร สิ่งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร สิ่งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า ซึ่งนำมาแล้ว เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวของข้าพเจ้า
ไม่เคยเสี่ยงเซียมซีเลย
ลอง
แก่ครอบครัวของข้าพเจ้า
ไปเสี่ยงเอา
อันมีบิดามารดาเป็นต้น
เสี่ยงเซียมซี
ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิ ปเมวะสมิจโต
มาเดือนละ
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโช
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเขาจะเลขอะไร
ติระโส
27
โอเคเดี๋ยวเรา
ยะถา
อายุ27พอดี
จริงด้วย
สัพพิติโย
อืม
วิวัชชันตุสัพพะโร โควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโก
ได้เลขอะไร
เลขเบอร์ 10
ภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจาย
เบอร์ 10 เอาไว้ตรงไหน 27อยู่ตรงไหน
จาตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง
ได้เกือบสุดท้ายเธอได้เลขอะไรนะ
27
27อ่ะ ของเธอ
เบอร์10
ของฉันเบอร์10
อืม
9 10อุ้ย10เหลือเยอะมากเลย
อืม
10เก็บไว้ฉันจะค่อยไปอ่าน มาอ่านตรงนี้มา เฮ้ยรองเท้า
ใส่รองเท้า ไป
อายุ27ได้เบอร์27
ใช่ ได้เบอร์27
พอดีเลยอ่ะ
ทุกคนครับคือว่าเมื่อกี้ผมเสี่ยงเซยมซีนะครับผม พอดีตอนนี้ผมอายุ27เพิ่ง
เออ
ครบรอบ27พอดีเพราะว่าเพิ่ง
27 เดือนเมื่อกี้
เดือนเมื่อกี้วันเกิดผมทุกคน
เอออายุ
28 เมษายนวันเกิดผม
นี่ฉันจะอ่านตรง
นี่ ได้ตรงกับวันอายุพอดีเลยครับผมทุกคน
อายุ 27พอดี
อายุ27พอดีครับผมทุกคน
ฉันขออ่านของฉันก่อน ได้เบอร์10
นี่ ของน้องได้เบอร์10
แอบอ่านเงียบๆนะความมันเป็นความลับห้ามให้ใครรู้ใช่
งั้นเราปิดก่อน นี่ผมทุกคนเราอ่านเสร็จเรียบร้อยครับผมทุกคน
อ่านเสร็จแล้วแต่ว่ารู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่
ไม่เป็นไรเราก็คิดดีทำดีก็พอแล้วที่รัก
ใช่เราทำดีใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทก็พอแล้ว
เราทำดี ใช่อย่าประมาทคิดในสิ่งที่ดี
ใช่
ทำหนึ่งสิ่งที่ดีพยายาม
จริง
คิดเยอะๆอะไรเยอะๆไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
อืมแต่ของเธอดีดีที่สุด
อืม ผมก็มีบอกว่าดีเบาๆบ้าง
ใช่เพราะว่า เราแอบสลับกันอ่าน
ใช่ครับผมทุกคน เดี๋ยวเราจะไปใส่ให้อาหารปลา
ปลาดีกว่า
ใช่แล้วเอ้ย
เฮ้ย เห็นไหมเห็นไหม
อืม
ห้ามนำอาหาร
เธอมีอาหารแมวอยู่ปะ อาหารแมว
นี่ไงห้ามนำอาหารมาให้
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว
เขามีป้ายบอกอยู่
อืม
เจ้าเหมียวนอนหลับอุ้ยชอบตัวสีขาวนั่นน่ะ
เพราะเดี๋ยว มันจะท้องเสียอืม
เขาห้ามให้เพราะว่า
ใช่
วัดเขาให้อยู่แล้ว
อืม มีปลอกคอด้วย
อุ้ยตัวนี้สวย
ทีแรกอย่าเพิ่งไปจับนะเผื่อมันจะกัด
ร้อนไหม
อืมอากาศร้อนด้วย
ใช่กลัว
อืมกลัว
น้อง
หมาช่วงนี้ก็ถ้าเราเจอก็อย่าเพิ่งไป จับถ้ามันนั่นเนี่ยเพราะว่าอากาศร้อนบางทีมันเกิดอันนี้อะไรมา
ใช่เพราะเขา ไม่รู้เราไม่รู้ว่าเขาแบบกำลังโมโหหรือเปล่า
อืมใช่ วันนั้นลุง แมววันนั้นลุงกรเห็นหมาลุงกรบอกว่า โอ้ผมไปก่อนแล้วเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนเผื่อมันเป็นอะไรหมาบ้าลุงกรบอก
ใช่ท้องนู้นก็มีตัวอ้วนมากอุ้ยเต็มเลยท่าน
อืม เยอะ
เต็มเลย
มาให้อาหารปลาครับผมทุกคน ระวังระวัง
เอาคนละถุง
อืม
เฮ้ยมีเม็ดเม็ดด้วย
ใช่เหรอ
เราจะพออยู่ อันนี้ต้องเรียกยังไงวิธีใช้วางกระป๋องในช่อง อ่ะลองฉันจะลองหยอดฉันจะลองหยอด
ลองแบบเม็ดดีกว่า ใช่ลองแบบเม็ด
กระป๋องนี้ใช่ไหม
อืม อันนี้เราเอาแบบเม็ด
อ๋อมันมีกระป๋องด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่หยอดเลย
มันรู้
หรือเปล่า ยังไม่หยอดเลย
ว่าเราจะหยอด
แล้วยังไง ต่ออาหารให้
สอด
กระป๋องหยอดเงินก่อน มาแล้ว อ๋อมันออกเมื่อกี้ยังไม่หยอดเลยออกมา
ใช่
หนึ่ง อ๋อนี่ไงมันมีเลขตรงนี้บอกแล้ว
สอง โอ้เฮ้ย20 บาท <laughs> ไป
เอาแบบขนมปังด้วยไหม
เป็นอาหาร
เอาแบบขนมปังด้วยหนึ่งห่อ
ขนมปังห่อหนึ่งครับ นี่ทุกคนดู ไป
น่ารักชอบมา
เจ้าหมาน้อย
เอ้ย
เจ้าหน้ามุ้ย
น้องวิ่งตั้งแต่นู่นแล้วก็วิ่งมานี่
เมื่อกี้น้องวิ่งแล้วก็โยนนะผมทุกคน
ฉันไปทักน้องน้องเขินเลยอ่ะ
อืม
น้องเขินแล้วก็วิ่งกลับ
ใช่
น้องให้อาหารปลาแบบวิ่ง เราก็จะให้แบบน้อง
อืม
น้องสาวก็มี
โอ้ปลาเยอะ เนี่ยที่ตอนนั้นผมกับน้องมาให้อาหารปลาก็ตรงนี้ครับผมทุกคน
ตรงที่เดิมเลยแต่เดี๋ยวนี้เขามีตู้เม็ดหนึ่ง
ว้าว สอง
สอง สาม
เฮ้ย
มาแล้ว
ยังมา ดูทุกคนดู ระวังนะ
เราออกมาตรงแดดปะ
อย่าไกลไปไกลๆนะที่รัก
อุ้ยมีของให้แค่นั้นชิ
ปึ๊บ
เราต้องให้มันกินทั่วไงเหมือนน้อง
ใช่
ให้มันไม่มีเม็ด เรามาตั้งแต่ที่แดด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ โอ้ระวังโดน มันยังไม่พ่นพิษ
เขาให้เยอะฝั่งนู้นเขาก็ให้โอ้ของเราเยอะมาก
โอ้
เราไม่มีปลาเผือกเหมือนตอนนั้นเนาะ
เนาะปลาเผือกหาได้ยากมาก กินยาก
ฉันว่าเม็ดมันกินได้ทั่วเนาะตอนนั้นเราให้ขนมปัง
ใช่ ตัวเนี้ยขนมปังอ่ะ ขนมปังมันต้องฉีกถึงจะได้กินครบ
ใช่แล้วมันได้กินแค่น้อยอันนี้มันได้เยอะ อันนี้เราหวานเลย จะหมดละ
หมดแล้ว
เอาให้ใกล้ๆด้วย
เฮ้ย บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วไม่เชื่อ
เยอะเยอะ
อืม ไปไกลๆทีละ
มาตัวใกล้ๆไม่ได้กินหมดแล้ว
อืม
น้ำกระเด็น
มา ถึงตาฉันบ้าง
น้ำกระเด็น
วางไว้ก่อน
มาของเธอเป็นขนมปัง
ทุกคนครับพอดีกล้องร้อนมากก็เลยดับครับผมทุกคน โอ้ดู กล้องร้อนตอนนี้เพิ่งเปิดได้ผมทุกคน กล้องเพิ่งหายร้อนนะผม ว้าวทุกคนดูไก่น่ากินมาก ดู หอมไก่ย่างไก่ย่างวิเชียร หอมไก่ย่างมากผมทุกคนผมกับพี่น้องต้องแวะวนมาจอดนะผมทุกคนนี่
ไม่มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวไปซื้อที่นู่นเนาะ
เดี๋ยวไปซื้อที่นั่นก็ได้
นี่ก็เอาส้มตำไม่ใช่เหรอ
กินไก่หอมมาก
<laughs> เกือบแทงมือ
พี่น้อง พี่น้องต้องบอกว่าแวะจอดก่อน
สองสาม
เจ้าซื้อข้าวเหนียวกับพี่เลยครับ
มันเขามีขายหมดทุกอย่าง
อ๋อเอาข้าวเหนียวเลยก็ได้
เท่าไหร่
สามก็ได้ สามห่อ
ปอปลา
ไป ไปรอ ทุกคนครับมือกล้องผมแบบว่าร้อนมากผมทุกคนแล้วก็ทำให้กล้องตัดไปครับผมทุกคนนี่ ตอนนี้ผมกับพี่น้อง มาซื้อไก่ครับผมทุกคนไก่หอมมาก
ส้มตำด้วย
แต่ว่าหอมเราต้องวนรถกลับมาเมื่อกี้ครับผมทุกคน
ไป ใช่ กินไก่ย่างวิเชียรปะน่าจะใช่ใช่
ใช่ไก่ย่างวิเชียรไปดูแล้วเมื่อกี้เป็นไก่ย่างวิเชียร หอมมากเลยทุกคน
เราซื้อส้มตำไปสองห่อทั้งหมด
ใช่แล้วก็
ข้าวเหนียว
สามห่อ ตอนแรกจะไปซื้อร้านนู้นก็เลย ตัดสินใจซื้อที่นี่เลย
แกมีหมดทุกอย่าง
ใช่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านทุกคนกินข้าวเที่ยงอย่างเลยๆกันด้วยผมทนจะได้มีแรงผมทนขอขอบคุณทุกคนที่เข้า มากดไลค์แล้วก็กดติดตามผมกับพี่น้องมากๆผมทนที่ช่วยเป็นกำลังใจผมทน ขอบคุณไลค์กดแชร์ด้วยผมทนบ๊ายบายผมทน สวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เราส้มตำก่อน